โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็เห็นหน้าแบบนี้นะผมหน้าตาแบบนี้ทุกคนน่าจะรู้ดีว่านี่คือเกมอะไรถ้าขึ้นมาหน้าตาแบบนี้คือต้องรู้แล้วแหละเข้ามาในหน้าแบบนี้ต้องรู้แล้วว่ากูต้องเติมนะครับผมโปรโมชั่นใหม่ครับผมเติม500 บาทนะครับบาเลตครับผม M แล้ว M82A1 เหรอใช่ปะชื่อมันอะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะบาเลตนะครับผมเติม500 บาทนะทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเติมแล้วเอาไปยิงเด็กๆโชว์ครับน้อนๆ ก็ตอนเด็กๆก็เล่น PB เซิร์ฟแท้เนาะก็ไม่มีตังค์เติมนะครับพอโตมาก็นี่แหละมาเล่นเซิร์ฟเถื่อนก็ต้อง มีเงินก็ต้องเติมนะครับผม อย่าปล่อยให้มันพลาดนะครับผมคราวที่แล้วมา จำได้ว่ามีบาเลตเขียวนะแบบครบเซตอะเซตเขียว 1,500 ไม่ไหวครับต้องรอในที่สุดก็มาครับ อาทิตย์ที่แล้วน่าจะเป็น ซองซอมบี้นะเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบเล่นซองเท่าไหร่ก็เลยไม่ซื้อเพราะว่าที่เติมซื้อบาเลตก็คืออยากเล่นนะครับเพราะว่าชอบเล่น snipe มากนะครับขนาดเล่นด่านกลแม่งยังเอา snipe มาเล่นอะคิดดู โอเคเดี๋ยวขอเวลาเติมแป๊บหนึ่งครับผมโอเคเรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็เติมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาทำไมมันไม่ขึ้นที่อะไรเลยวะอ๋อนี่ไงกำลังตรวจสอบเดี๋ยวกด refresh ไป เอาทำไมตรวจสอบนานยังวะ500กู <laughs> ชิบหายแล้ว ตรวจสอบอย่างนานเชดโด รอหน่อยรอหน่อยละกันเผื่อ GM ยังไม่เข้ามาตรวจสอบเลยประมาณนี้ทีมงานอาจกินข้าวอยู่มั้งโอเค500 บาทสำเร็จครับผมท่านผู้ชมก็500ได้600 point นะครับนี่ครับ600แล้วก็2 ล้าน 4 money นะครับแล้วก็2,400,000 cash นะครับ2,400,000 EXP เข้าไปนี่ยศน่าจะ up เลยนะครับ ดูจากทรงแล้วเนี่ย2 ล้าน แล้วก็10 point โบนัสตอนนี้มี12 point โบนัสนะผมโปรโมชั่นนะมาที่หน้าโปรโมชั่นก่อนแล้วกัน เอ้า what the fuck เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเอ้ากูเติม500ไป ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเติม500ไปกดเข้าหน้าโปรโมชั่นแม่งหายเลยเดี๋ยวผมขอเข้าไปหน้าเว็บแป๊บหนึ่งหน้าเพจไม่ใช่หน้าเว็บคืออะไรวะเดี๋ยวผมถาม GM แป๊บหนึ่งครับทุกคนรอแป๊บโอเคครับผมทุกคน ก็เข้าได้แล้วนะครับผม เยี่ยรอครึ่งชั่วโมงเลยนะครับผมถาม GM นะผมเขาบอกว่าให้รอ กดปิดเราเตอร์นะครับถ้าทำไม่ได้ก็รอ1ชั่วโมงประมาณ1ชั่วโมงผมรีเครื่องไป1ครั้งปิดเราเตอร์2ครั้งนะครับแล้วก็รอครึ่งชั่วโมงนะครับได้เลยนะครับไอ้เหี้ยเอ้ยรถแม่งขี่ผ่านตลอดเลยแบบเวลากวาดคลิปเนี้ยรอมาครึ่งชั่วโมงนะครับก็ได้เลยนะครับเดี๋ยวมากดโปรโมชั่นดิเด้งไปหน้าเดิมไหมไม่เด้งครับโอเคสบายครับแบบนี้ เรามากดรับที่นี่ฮะแลกโปรโมชั่นครับเรียบร้อยครับบาเลตครับ ตอนนี้บาเลตก็ได้เข้าไปที่คลังของเราแล้วนะครับเดี๋ยวรอเข้าเกมนะ แล้วก็รับเซตนี้ด้วยนะครับผมปืนที่อะไรบ้างเนี่ย <laughs> ขออภัยในคำหยาบเลยนะครับผม หูปืนเยอะมากนะครับเซต300อ่ะเซต150ครับผมเซตนี้สวยครับผมชอบ ผมเข้ามาดูคือเซตนี้สวยมากเนี่ยลูกซองคือมัน ออกแนวแบบดู สวยอะเนี่ยสวยอะ <laughs> ไม่รู้จะพูดไงอะ แล้วก็เป็นมีดนะครับอันนี้ถาวรนะครับ มีดอะไรอะคูนาอิเหรอใช่ไหมคูนาอิใช่ไหมถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับแล้วก็เป็นมีด จอบนะครับ ใช่ป่าวะเขาเรียกว่าอะไรวะพั่วพั่วใช่ไหมไอ้ตักดินอะพั่วตักดินอะเหลือ point อยู่600แล้วก็ point โบนัส12 point นะครับผม เดี๋ยว point โบนัส IP โบนัสอันนี้เหรอ นี่ครับผม12นะ12 IP โบนัสนี่ผมแลกอันนี้ได้นะทุกคน เลข ID 9นี่คืออะไรวะเดี๋ยวผมกดแลกเลยแล้วกันมันจะเพิ่ม EXP ใช่ไหมแล้วก็ Money อีก 600% อ่ะโอเคแลกไปเลย เสร็จเรียบร้อย โบนัสก็หมดแล้วนะครับตอนนี้ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสีนะครับมาเลือกที่เปลี่ยนสีแล้วกันผมเอาเป็นสีเหลืองนะ สีเหลืองนี้นะครับผมกดยืนยันไปครับ50 point ครับโอเคเรียบร้อย พีโบนัสทำไมชื่อนี้มันไม่เปลี่ยนให้หรอวะชื่อตรงนี้เป็นสีอะที่ตรงนี้ไม่เปลี่ยนให้นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเข้าไปดูในเกมนะครับเหลืออีก580 point นะเดี๋ยวมาดูสุ่มของ random ครับผมของก็อันเดิมนะไม่ได้มีอะไรมากเวอร์วังอลังการบาเลตก็เราก็มีแล้วไม่จำเป็นอ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกัน580 point นะครับผมเดี๋ยวทุกคนเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะผมว่าโอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมก็เข้ามาสู่เกมนะครับผมตอนนี้ ยศเลื่อนนะครับผมขึ้นเป็น 100% แต่ยังไม่ขึ้นเป็นแบบ3ดอกกับอีก3จุดนะครับ3ขีดไม่เขาเรียกอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ EXP มันตันที่ 600,000 นะผมได้มา2 ล้านอุ้ยน่าจะขึ้นเป็น3ดอกทองเลยหรือเปล่าเนี่ยไม่งั้นก็ขึ้นเป็น3ดอกทองแล้วอะไรต่อวะยศดาวอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวรอดูครับผมต้องไปเล่น1ตานะครับตอนนี้ก็มีสัญลักษณ์ e-sport ขึ้นมันหรือมันมีอยู่แล้ว <laughs> อันนี้ผมไม่รู้นะไม่ได้สังเกตว่ะทุกคนแล้วก็ชื่อเป็นสีเหลืองแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ point 3ล้านกว่า cash 2 ล้าน 4นะครับผมโอเคมาดูที่ไอเทมคลังแสงเราครับผม ไม่เฟี้ยวอ่ะถือปืนอะไรวะลองถือ Barrett ดิ เซตที่เติมเมื่อกี้นะครับนี่ฮะมีอักนะครับโอ้โหอักเป็นแบบติดเราเก็บเสียงใช่ปะอันนี้ก็เหมือนกัน SC MCA 1ว่ะเย็ดเคปืนผมชอบเลยนะเล่นวอซีอ่ะ ผมชอบนะ MCA 1อ่ะ อันนี้อะไรอ่ะปืนติดระเบิดเหรอใช่ปะ สกาอ๋อสกาติดระเบิดปะเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่เคยเล่น <laughs> กูลาว <laughs> ปืนต่อมาครับเซตไหนวะ เซตนี้ครับผม สีส้มนะครับเฮ้ยอันนี้ปืนอะไรอ่ะ อันนี้ผมเคยซื้อมาเก็บไว้อยู่นะครับแต่ยังไม่เปิดใช้เนี่ย สีทองแต่อันนี้เป็นเซตสีส้มนะครับส้มขาว เฮ้ยครบเซตเลยนี่หว่ามีคิสด้วย แล้วก็คิสอันนี้ด้วยเยดโดนี่ไง Barrett โอ้โหอย่างเฟี้ยวครับทุกคนเยดโด ในที่สุด ID ผมก็มี Barrett นะแล้วก็มี snipe พวกนี้ ที่ได้มานะครับแล้วก็อันไหนวะลูกซองนะครับ มันมีแค่นี้เหรอวะ เซตอื่นน่าจะมีลูกซองอยู่นะไม่มีหรอมีแค่ลูกซองอันนี้อันเดียวนะครับที่ได้มาที่เติมไป500ตัวละครนะครับประมาณนี้หน้ากากผมก็ซื้อมาสะสมไว้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับพอตัวแหละ <laughs> นะครับผม ไอเทมก็ไม่มีอะไรมากครับ อันนี้เหมือนมันได้มาถาวรนะที่ผมเปิดใช้อย่าบอก GM นะเผื่อเขาปลดออก <laughs> ไม่รู้ว่าทุกคนได้เหมือนกันหรือเปล่าแต่นี่คือใช้ได้ตลอดเลยนะใช้ปุ๊บมันก็ขึ้นมา24ชั่วโมงมันก็เหลือคง7วันเหมือนเดิมอะผมเล่นมากี่เดือนแล้วไม่รู้ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมอะ มาที่คลังแสงครับโอ้โหเซตใหม่หรือเปล่าเนี่ยเซตปืนใหม่ปะโอ้ปืนเก่าอยู่นะครับปืนเก่าปะวะ ปืนเก่าแหละมั้งไม่รู้เซตเก่าเซตเก่า อันนี้เซตนี้เคยซื้อเก็บไว้แล้วนี่ อันนี้ซื้อแล้วเปิดใช้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวขอซื้อเก็บไว้ก่อนแล้วกันอันนี้ซื้อยังวะอันนี้ซื้อแล้ว พวกนี้ซื้อหมดแล้วนะครับ ขอผ่านเลยละกัน โอเค ปืนอะไรวะ อันนี้ซื้อหน้าผมน่าจะซื้อเก็บไว้หมดแล้วนะครับพวกนี้นะครับ เหลือมีดมั้งมีดยังไม่ซื้อเดี๋ยวซื้อเก็บไว้หน่อยละกัน ระเบิดนี้เท่วะ อ๋อซื้อแล้ว มีด ยังไม่ซื้อซื้อเก็บไว้ครับ อันนี้ซื้อแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะไปเล่นนะครับดูกันว่ามันจะเลื่อนยศไปยศไหนนะครับอุ้ยหน้ากากเยอะว่ะผมจะเอาที่มันบวก จำเป็นสำคัญเอาซื้อแล้วเหรอ พวกนี้ก็ซื้อแล้วนะครับ ตัวละครผมจะใช้เป็นถูกๆพอนะครับราคาถูกๆที่มันบวกเลือดเป็น บวกเลือดอีก20อ่ะเป็น120อ่ะ แล้วก็ไอเทมก็ผมจะใช้ตามนี้เลยนะครับ เพิ่ม EXP อีก 200% นะครับผม แล้วก็อันนี้ครับเลือดเป็น132นะครับ ไอเทมสับเร็วครับประมาณนี้นะครับที่ผมซื้อเล่นนะครับ ไปลงครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาห้องแป๊บหนึ่งนะทุกคนนี่ครับผม IP โบนัสของผมนะครับขึ้นมาเป็น2อันเหมือนคนนี้เลยสีดาวโอ้ไม่กดเลยอะหาห้องยากคลิปหายมาครับผมทุกคน เอาตายผมได้ห้องเล่นแล้ว เอาโอ้โหเย็ดเค โอ้โหเก็บ3เลยป่ะเนี่ยใช้สไนด้วยคนนี้ไม่น่ารอดอะผมว่าไม่น่ารอดถือสไนแบบนี้ผมขอลองบาเลนหน่อยละกันนะทุกคนได้มาใหม่ นั่นไงโอ้โหโดนเก็บ3ครับ เช็ดเค อะไรวะน่าทำไมมันเล่นละหลวมจังวะทีมนี้ผมแค่มาลองเล่นเฉยๆนะเอ้า ปะโถไม่กูเล่นบาเลตโอ้ชิบหาย ไอ้ <laughs> เหี้ยเอ้ยไม่เป็นไร ไม่เล่นก็ได้วะ กะว่าจะมาลองบาเลตซะหน่อยเย็ดเป็ด โอเคทุกคน เล่นธรรมดานี่แหละมาดูกันนะผมว่าเราเนี่ยยศเราเนี่ยจะขึ้นไปยศอะไรนะครับคือผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะนี่เพิ่งกลับจากมหาลัย นะครับแล้วก็ไม่ได้เล่นประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว Headshot ไปดิสัตว์มาดิครับ เชี่ยฟุกนะเมื่อกี้ <laughs> ฟุกนะเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรหรอก เวลาอัดคลิปมันอาจจะแหลกๆหน่อยนะทุกคนก็ทนดูหน่อยแล้วกันขออภัยด้วย เฮ้ยทำไมทีมนู้นออกกันหมดเลยวะน่ะ ออกไปหมดแล้วนะ ทีมกูก็ออกไอ้เหี้ยโอ้เรียบร้อยเหี้ยอย่างแรงเลยคิด แป๊บเดียวตายเลยอะเฮ้ยมันออกกันหมดเลยเป็นไรอะหลุดเหรอโอ้เรียบร้อย
Bomb has been planted.
วางระเบิดแล้วด้วย A นะ ว่า A นะเพื่อน ไม่น่าใช่ B นะ ว่า A นะ โอ้เรียบร้อยแล้วเลือดโอ้โห แล้วเลือดเหลือ <laughs> เลือดเหลือ4เช็ดเค เฮ้ยเอาเรื่องนะคมนะ คมอยู่นะ โอ้โหเรียบร้อย <laughs> เป่านัดเดียวเรียบร้อยเลยถ้าผมเดาไม่ผิดเนี่ยยศน่าจะเป็น3ดอกทองนะไม่น่าถึงดาวนะเท่าที่ผมคาดเดาไว้นะ คนเข้ามาเพิ่มอีกแล้วครับตอนนี้ทีมผมก็ยัง น้อยกว่านะเสียเปรียบอยู่นะครับ เหี้ยไม่โดนเอ้ามีดอะ เอ้าอยู่ไหนวะ เอ้า เมื่อกี้ไม่เห็นวะเชี่ยอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ไม่เห็นละ <laughs> ทุกคนเดี๋ยว ผมลืมไม่ได้เช็คด้วยนะครับผมถ้าเสียงเกมมันดังกว่าเสียงไมค์ผมเนี่ยผมขออภัยด้วยนะทุกคน ว่าผมไม่ได้เช็คเลยนะครับ มาดิ headshot ไปดิ ฟุกอีกแล้วฟุกอีกแล้ว ไม่ใช่อะไรหรอก โอ้โหอีกแล้วทางนี้ ผมมันแหลกๆนิดนึงนะทุกคนโอ้โหออกอีกแล้วทีมผม <laughs> อะไรวะ ออกกันหมดเลยอะโอ้คนนี้คมนะบอกเลย เลือดเหลือน้อยทุกทีแหละยิงคมนะ เมื่อกี้เลือดเหลือ10ค่าได้เฉยอะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนปืนก่อน ใช้เป็นปืนนี้หน่อยแล้วกันโอ้โห 4-1 ไม่ไหวมั้งทีมก็ออกด้วยโอ้โห 3-5 เอาอะไรมาสู้วะน่ะ5-5 สวย น่าจะกู้มาได้สักวินหนึ่งมั้งตานี้ไม่น่าแพ้หรอก มี2ดาวเข้ามาแบก ปืนอะไรวะ Last shot motherfucker เมื่อกี้ที่ไม่พูดคือไม่ใช่อะไรนะตึง เกมตึงเกมตึง โอ้สายเมาส์สั้นวะเฮียออกอีกแล้วเอ้า <laughs> มัวคุยอยู่เฮียเอ้ยมัวคุยอยู่ <laughs> มาตอนไหนวะหน้า
Planted.
เช็ดเค เอาเรื่อง โอ้โหเหลือโคตรเยอะฝั่งนู้นโอเคเหลือ2 2 1ไม่ถือว่าลุมเพื่อน จัดการกู้เลยเอาทิ้งปืนทำไมอะ <laughs> โอ้โห เกิน
Red team win.
5-1 มาดูครับผมว่าเราจะยศเราเนี่ยจะอัพหรือเปล่า ปั๊บ เฮ้ย นึกว่าจะแบบ มัน 100% อีกแล้วน่ะต้องเล่นอีก1แมตช์ใช่ไหมเนี่ย ไม่ผมนึกว่า3ขีดแล้วไป3ดอกทองเลยมันต้องมา4อีกโอ้โหเมื่อกี้ผม2ขีดเนาะขึ้นมาเป็น3ขึ้นมาเป็น4อีก4แล้วก็เป็น3ดอกทองโอเคเฮ้ยน่าจะขึ้นอยู่นะน่าจะขึ้นยศดาวอยู่นะเดี๋ยวรอดูครับรอดูเรามาเล่นจนกว่าEXP ตรงนี้เล่นจนกว่า EXP ตรงนี้มันจะหมดนะครับตอนนี้คือมัน 100% อยู่ไงแล้วเราต้องเล่นต่อครับไม่ได้มีดใหม่มาด้วยนี่เดี๋ยวลองเล่นด่านมีดดูนะครับได้มีดใหม่มาด้วยนี่ฮะอันนี้ครับเดี๋ยวลองดูครับ วิ่งแบบโง่ๆเลย วิ่งทะลุสโมก วิ่งทะลุสโมก ไอ้เหี้ยเยอะเกิน <laughs> คือวิ่งแบบโง่ๆเลยนะครับรีบเอ้ยจะจบแล้วด้วยอีก40วิครับโอเคอันนี้คืออะไรอ่ะมันมีบอกหนึ่งน่าจะ เป็นอะไรที่ อ้าวสวยอ้าวหมดยังไงอ๋อหมดแล้ว ก็คือผมนึกว่าพอใช้หมดมันจะกลายเป็นมีดแบบมีดธรรมดา แต่ไม่ใช่นะครับ โอ้เบี่ยงไม่ได้เลยสายเมาส์สั้น อุ้ยตึงนะ ตึงนะ อ้าวจบ เลื่อนอีกแล้วครับผมนี่อ่ะ EXP ยังเหลือเอาเตะกูออกเพื่อ กูเพิ่งเข้าไปเล่นเองเดี๋ยวเล่นอีกก่อนแล้วกันผมอยากเล่นบาเลตอ่ะเดี๋ยวหาลองด่านที่มันเล่นบาเลตได้ดิมาด่านนี้จะเล่นบาเลตได้หรือเปล่านะผมจะหาห้องจนกว่าจะเล่นบาเลตได้เอาดิมา สวยนี่เล่นลองเล่นมีดใหม่ด้วย คือสามารถคลิกขวาได้4ครั้งนะครับนี่โอ้โหอย่างเท่เฟี้ยวจัด ผมเล่นไม่เป็นหรอก <laughs> เดี๋ยวลองดูนะครับ เอาออกดิ เราเล่นสไนเราต้องซุ่มดิซุ่มให้เพื่อนนะครับ ทำไมเหมือนควงช้าวะมีเนี้ย มาดิบอกเลยโผล่คือตายอ่ะบอกเลยจังหวะนี้ยิงโดนเล็บตีนก็ตายอ่ะ ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน โอ้โหไม่ได้ฆ่าเลยครับทุกคนอุตส่าห์ได้เล่นบาเลตที่เหี้ยมือไม่นิ่งเลยวะเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ตั้งสติครับไม่เล่นนานกากจัด ฝั่งนู้นเขาเปิดให้3คนเองนะครับ ก็เลยทีมนี้ก็เลยเยอะกว่านิดนึง บุกเลยแล้วกัน โอ้ไม่โดนเลย โอ้ตายเหี้ยกากจัด กินเลย เอาดิ เอาดิ ตายไป2ครับตอนนี้เก็บได้1คิวครับผม เรียบร้อยชนะ โคตรใสชนะใสๆครับถามดอกทองครับตอนนี้ยศ อุ้ย ขึ้นยศดาวพอดีนะเนี่ย ตันแล้วเนี่ย 100% แล้วน่ะ ขึ้นยศดาวพอดีเดี๋ยวเล่นอีกแมตช์หนึ่งครับผมทุกคน เฮ้ยเล่นบาเดตที่เล่นบาเลตได้ด้วยครับผม ผมไม่แปลกใจหรอกไอ้พวกที่มันขึ้นยศดาวเร็วๆอ่ะก็คือเติมแล้วยศก็ขึ้นเลยนะครับไม่แปลกใจเลยทำไมมันเล่นยศแม่งขึ้นไวจังเติมแม่งยศก็ขึ้นแล้ว นี่ครับบาเลต สังเกตนะทำไม ผมถึงเล่นแต่ ฝั่ง เวลาเล่นลักวิวอ่ะทำไมผมถึงเล่นแต่ฝั่งน้ำเงินนะครับเพราะผมรู้สึกว่าน้ำเงินบุกง่ายมากนะครับ บาเลตทั้งนั้นเลยทีมกู1 2โผ1 2โผ ไม่โผล่ โอ้โหนัวกันมากเลยฝั่ง มันวางระเบิดกันไวจังวะ ทางนี้น่าจะบุกยากนะทุกคน โอ้โหเรียบร้อยกว่าแล้ว <laughs> พูดไปทันขาดคำ น่าจะเปลี่ยนทางบุกเมื่อกี้ อุ้ยดูฝั่งผมดิยศดาวล้วนๆเลย <laughs> เดี๋ยวผมก็ขึ้นแล้ว ไม่ต้องห่วง มันนัวกันทางนี้วะทุกคน ทางนี้ ทางยาวไม่ค่อยบวกแล้ว มาบวกกันทางนี้แล้ว โผล่ดิวะ โผล่ดิวะ มามือกำลังมาแล้วครับผมทุกคน แตกไปดี แตกไปดิเชี่ยเก็บ3 <laughs> มือกำลังมามือกำลังมาเอาเรื่อง AHLEXT เอาเรื่อง AHLEXT มันเอาเรื่องว่ะเอ้าผมไปกดคลิกขวาไหมวะเมื่อกี้ ไม่เป็นไร AHLEXT มันเอาเรื่อง 4-2 มา อุ้ย2เลยเหรอ เชี่ยกลับลำก็ไม่ทันนะเมื่อกี้ <laughs> โผล่มาแม่งเจอทั้งบนทั้งล่างเลย เอ้ายิงไม่โดน <laughs> เอ้าไม่โดน <laughs> ใครจะตายใครจะตาย โอ้โหยิงข้างหลังเขานะครับแต่ตัวเองตายครับโอ้โหฝั่งกูชิบหายแล้ว โอ้โหยิงหลังแต่ไม่โดน <laughs> นี่คนนี้เก่งนะ ซิกนอตอะไรเนี่ยคนนี้ข้างหน้าผมเนี่ย เล่น snipe เก่ง ไม่ใช่แค่ snipe เล่นได้ทุกอันอะ โอ้โหเรียบร้อย ยิงอีกคนไม่อีกคนโผล่เลย คนเท่ากันแล้ววะ เท่ากันตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ขอดักตรงนี้เหมือนเดิมเนี่ยเห็นไหมเขายิงทำไมเขายิงนัดเดียวอะขนาด snipe พวกนี้ผมใช้มันไม่เคยนัดเดียว อุ้ยตายรัวๆเลยทีมกู ไม่โผล่เลยเหรอวะ โอ้ย ตายหมดเลยเหรอ เฮ้ย ทำไมมันยิงรัวจังอะ ทำไมมันยิงรัวจังเมื่อกี้อะ หรือกูแหลก <laughs> เชี่ยงงเลยเมื่อกี้ แตกไปดิไอ้น้อง โอ้โหเพื่อนมาบังอีกแล้วเพื่อนบังทางเดินอีกแล้วไอ้เหี้ยลิ้นพันแล้ว เพื่อนแม่ง บังทางเดินตลอดเลยวะ เอาเรื่องเอาเรื่องตึงอยู่นะทุกคน 6-5 แล้วตอนนี้แมตช์สุดท้ายถ้าเราแพ้ก็คือจบเกมครับ คือแมตช์นี้เราต้องชนะโอ้โหเขาวู่วามยังวะ โอ้โหเรียบร้อย โอ้แต่ละคน เฮ้ย แมตช์สุดท้ายแล้วน่าจะแพ้แล้วแหละทุกคน นะครับ แต่ไม่เป็นไรเราขึ้นยศดาวไง เฮ้ยเมื่อกี้บาเลตโดนอ่ะไม่ตายเหรอ หรือว่าผมตาฝาดวะเมื่อกี้เพื่อนฝั่งผมยิงโดนไม่ใช่เหรอทำไมไม่ตายอ่ะ อุ้ย คมจัดเรียบร้อย
Red team win.
ยศดาวปะเนี่ย เอ้าไม่ขึ้นเหรอ ทำไมมันขึ้น 100% วะ ไอ้เหี้ย โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปไม่ใช่เราขี้เกียจตัดนะครับ <laughs> โอเคก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ลาท่านไปก่อนนะผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ